สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะวันนี้นะคะเบนจะมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ในการเก็บไข่หอยเชอรี่นะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่นจะติดอยู่กับผักตบนะคะนี่อันนี้เพิ่นไข่เมื่อคืนนี่นะคะ นี่นะคะ ไข่เมื่อคืนนี่เนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะอันนี้ก็ไข่เบนก็จะบ่แกะออกนะคะเพราะว่าปกติเบนจะเก็บไว้ประมาณให้เพิ่นไข่สักก่อนจัก2มื้อนะคะแล้วเบนค่อยจะเก็บนะคะเพื่อนๆเพราะหลังจากที่เฮาดึงนะคะ สมมุติว่า เพิ่นอยู่แบบว่าอยู่ติดกันกับจังซี่นะคะอยู่ติดอย่างนี้นะเฮาก็ดึงออกมาแม่นบ่คะเฮาก็แกะออกมาได้เลยถ้า2มื้อนะคะแล้วตรงนี้ มันจะเป็นเปียกๆเป็นเมือกๆนะคะเนาะให้เฮาหงายไว้นะคะถ้ามีแดดนะคะตอนเช้านะคะ แดดอ่อนๆจัก2ชั่วโมงเอาไปตากไว้นะคะจัก2ชั่วโมงนะคะแล้วก็เฮาก็เอามาเก็บไว้นะคะถ้าเฮาขว่ำลงเลยนะคะถ้าเฮาขว่ำลงเลยเพิ่นก็จะติดกันกับกระดาษทิชชู่เฮานะคะเวลานั้นเฮาจะดึงออกยากนะคะ อาจจะสร้างความเสียหายต่อไข่ของเฮานะคะเฮาก็วางหงายไว้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆว่าอยากที่จะเอาไป ตากแดดนะคะเพื่อนๆก็สามารถเปิดพัดลมนะคะเป่าให้เพิ่นแห้งหรือว่าเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มที่เฮาจะเตรียมเพาะได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แต่ของเบนจะเพาะใส่กระดาษทิชชู่แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเบนจะเห็นให้เบิ่งเนาะนี่เบนก็จะเพาะใส่แบบทิชชู่แบบนี้นะคะพอเพิ่นแตกปุ๊บ เบนก็ค่อยจะเอาลงน้ำนะคะ นี่นะคะ เทคนิคของเบนเนาะแล้วแต่นะคะอันนี้เอาไปปรับใส่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆคนใดสะดวกนะคะอันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะ เป็นรวมนะคะยังรวมอยู่ยังไม่ได้แยกนะเพื่อนๆแจ้งให้ทราบเลยนะคะทั้งมีทั้งเปลือกทองแล้วก็เปลือกสนิมอยู่ใน คอกเดียวกันนะคะเบนยังให้ได้แยกนะคือแบบว่าเบนได้พ่อแม่พันธุ์มาซึ่งหน่อยนะคะได้มา2เจ้าเจ้าหนึ่งเป็นสนิมเจ้าหนึ่งเป็นทองนะคะเบนให้ได้คัดแยกเนาะก็จะเป็น รวมอยู่นะคะแต่ว่าเนื้อข้างในเป็นสีทองนะคะเดี๋ยวเบนจะให้เบิ่งตัวหอยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะหลังจากที่เขาเก็บเสร็จเรียบร้อยนะคะเบนก็จะเอาไปเก็บไว้ในกล่องนะคะเพื่ออบเพิ่นนะคะกระตุ้นให้เพิ่นนะคะ ฟักเร็วนะคะหลังจากเขาเก็บประมาณ 7-15 มื้อนะคะเพิ่นก็จะฟักโตนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะลูกค้าเดี๋ยวเบนเข้าไปตอบนะคะมีลูกค้าทักมาในเพจนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหอยนะคะ หอยเชอรี่สีทองนะคะ ตอนนี้เบิ่งทันได้ออกนะคะ ว่าเพิ่นเป็นเปลือกทองหรือเปลือกสนิมนะคะถ้าเพิ่นใหญ่ประมาณอายุจาก2 เดือน2 เดือนกว่านะคะ2 เดือนเกือบ3 เดือนนะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ นี่ก็จะรู้นะคะว่า ปกติตอนน้อยๆเพิ่นก็สิสีทองงามนะคะเพิ่นก็สิคอยเปลี่ยนนะคะ เปลือกเพิ่นจะคอยเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีสนิมนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็จะมีสนิมมีทอง อันนี้จะเป็นสีทองนะคะ เบิ่งออกอยู่เนาะ อันนี้จะสนิม อันนี้เปลือกสนิมนะคะ อันนี้เปลือกทอง เปลือกสนิม เปลือกทองนะคะ เนื้อข้างในนะคะ จะเป็นทองหมดนะคะ จะเปลือกทองหรือเปลือกสนิมนะคะ ข้างในจะเป็นเนื้อทองนะคะ หอยนะคะ นี่นะคะ อันนี้มาจากขอกของเบนเองนะคะ คือ จะมีหลายไซส์นะคะ ทางที่ดีคือถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ แนะนำนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่พ่อแม่พันธุ์นะคะ อายุประมาณ 3 เดือนก็เริ่มไข่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีเวลานะคะ หรือว่ามีบ่อนะคะ ควรที่จะคัดแยกเพิ่นนะคะ2 เดือนนะคะ เพิ่นอายุได้2 เดือน เพื่อนๆสามารถเริ่มคัดได้นะคะ คัดใส่เพิ่นเนาะ คัดออกจากกันนะคะ แต่ว่าของเบนหั่นได้เฮ็ดกระชังเพิ่มเบนเลยหั่นได้คัดนะคะ นี่นะคะ คัดออกนะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้เปลือกทองนะคะ เปลือกสนิมเนาะ นี่ดูออกนะคะเพื่อนๆนี่นี่เจ้าจ้ะนี่เนาะ นี่เลยนะคะ งามหลายพี่น้อง งามแฮง เป็นเนื้อสีทองนะคะ เนื้อทองนะคะ แฮงทับแบบว่ามีเปลือกทองเปลือกสนิมนะเลี้ยง แยกกันนะคะแฮงงามจ้ะแต่เบนท่านนี่มีเวลาเนาะนี่นะคะ เนี่ยเลี้ยงสวยงามก็ได้เลี้ยงไว้ถ้ากินก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เบนแหนแดงอุดรขอตัวไปก่อนนะคะ คือมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เบิ่งค่ะ งามแฮงเดี๋ยวเบนจะไปถ่ายรูปลงเพจนะคะ ที่นี่เนาะอันนี้เปลือกสนิมนะ งามหลาย จ้ะอันนี้ก็ เปลือกทองนะจ๊ะนี่ สีทองเดี๋ยวนะไปใส่ละเมื่อกี้นี่ <laughs> จับดูนี่ค่ะ เปลือกทองงามแฮงค่ะ งามแฮงหลายนี่เขาก็จะเบิ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะดูลักษณะนะคะ อันนี้คือตัวผู้นะคะ อันนี้ตัวผู้เนาะ อันนี้ตัวเมียนี่ตัวผู้ตัวเมีย นี่นะคะ ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ นี่ค่ะ <laughs> เบิง ส่องหอยตลอดนะคะ จนหูนะคะ อันนี้ก็ตัวเมียนะคะ นี่ อ๋ออันนี้ตัวผู้ดูฝาด้วยค่ะฝาแล้วก็ดูก้นนะคะ ดูฝาดูก้นนะคะ อันนี้ตัวเมียค่ะ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียนะจ๊ะ ดูฝาดูก้นนะคะ ดูฝาดูก้นเนาะ ดูฝาดูก้น อันนี้ตัวเมีย โอ้ ตัวเมียเยอะอยู่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ดูอีกก่อนจักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ตัวเมียนะจ๊ะนี่ โอเคค่ะ เริ่มจะชำนาญการแล้วนะคะ อันนี้ไม่รู้ดูสิมัน ฝามันหน่อยนะจ๊ะของเบนน่ะมันจะเป็นอย่าง ฝาหน่อยให้กินแต่พืชน้ำดิ อันนี้ตัวเมียนี่โอเค จ้าเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบนด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะคอมเมนต์มาเลยนะคะว่าสนใจนะคะ โอเคค่ะวันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ